เหนื่อยแล้วล่ะครับเหนื่อยแล้วล่ะแกงส้มกันว่าครับวันนี้กันได้ก็ขุดสะตอกันขอนนะครับแล้วก็ต่อด้วยล้างใบมะขามให้สะอาดแล้วก็ซัดมะละกอลงไปน้ำเปลือตั้งบานครับ แล้วก็ย่างหมูนะครับย่างหมูหมูทุกแล้วก็เราก็มาหั่นให้เป็นชิ้นสวยๆงามๆนะครับแค่พอดีคำนะครับ แล้วก็ตามด้วยละลายเครื่องแกงใส่เคยครับไม่ต้องพูนครับเดี๋ยวเค็มครับไม่ต้องพูนแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่สะตอตามด้วยมะละกอลงไปนะครับตั้งนานตะกี้ปอสุกปุ๊บนะครับเราก็ใส่หมูย่างลงไปหมูย่างก็เก๋หมดแล้วครับหมูย่างเก๋หมดแล้วโลกหลักกินจะหมดแล้วครับ ต่อไปนะครับเราก็ใส่ใบมะขามยอดมะขามนะครับยอดมะขามอ่อนๆเลยน่ากินอย่างแรงครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ พอยอดมะขามสุกปุ๊บใส่น้ำมะนาวครับใส่น้ำมะนาวหอมตั้งบ้านแล้วครับหอมแล้วเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วนี่ครับหน้าตาเราก็เสร็จแล้วเหนื่อยแล้วเสร็จแล้วผมก็ไปกินข้าวก่อนครับผม